ปัญหาแมลงนาข้าวที่พบบ่อยมีอะไรบ้าง สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องคนเผาถ่านนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงนะครับปัญหาเกษตรกรนะครับ ในช่วงนี้นะครับ จะเป็นปัญหาแมลงนาข้าวที่พบบ่อยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ปัญหาแมลงในนาข้าวนะครับ ช่วงนี้นะครับที่พบบ่อยนะครับ จะได้แก่เพี้ยกระโดดสีน้ำตาล เพี้ยจักจั่น เพี้ยไฟ แมลงสิง และก็หนอนกอหนอนต่างๆ ที่เข้ามาทำลายต้นข้าวของท่านนะครับ ซึ่งสร้างความเสียหายทั้งทางตรงนะครับ ด้วยการดูดน้ำเลี้ยงจากต้นข้าวของเรานะครับทำให้ใบเหลืองแห้ง ต้นข้าวแคะแก่นนะครับ และในทางอ้อมนะครับ โดยจะเป็นพาหะนำโรคนะครับ ไวรัสมาสู่ต้นข้าวของเรานะครับ การป้องกันและกำจัดจะทำได้หลายวิธีนะครับ ทั้งการปรับปรุงสภาพแวดล้อมนะครับ การใช้สารกำจัดวัชพืชนะครับ ใช้สารชีวภาพนะครับ อย่างเช่นเชื้อราหรือว่าสารเคมีที่เหมาะสมในช่วงที่แมลงเข้าทำลายนะครับ ส่วนแมลงศัตรูข้าวนะครับที่สำคัญและอาการที่พบนะครับ มาฟังกันก่อนนะครับสำหรับเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับ เพี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับ จะเป็นแมลงศัตรูข้าวอันดับหนึ่งเลยนะครับ ในนาข้าวนะครับ ไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามนะครับ ซึ่งจะดูดน้ำเลี้ยงนะครับทำให้ต้นข้าวของเรานะครับ มีอาการใบเหลืองแห้งคล้ายถูกน้ำร้อนลวกนะครับ และอาจทำให้ข้าวตายทั้งกอได้นะครับ ในกรณีที่เพี้ยกระโดดเข้าทำลายต้นข้าวนะครับ หากรุนแรงนะครับ จะทำให้ต้นข้าวเป็นโรคใบหงิก ซึ่งจะทำให้ข้าวแคะแก่นนะครับ ข้าวไม่ออกรวงหรือว่ารวงลีบไปเลยนะครับสำหรับเพี้ยกระโดดเข้าทำลายนะครับ ต่อมานะครับ แมลงที่สองนะครับ ตัวนี้จะเป็นปัญหาหลักเหมือนกันนะครับ คือเพี้ยจักจั่นสีเขียวนะครับ ซึ่งเพี้ยจักจั่นสีเขียวนะครับ จะดูดกินน้ำเลี้ยงในต้นข้าวของเรานะครับ จะทำให้ข้าวมีอาการใบสีเหลือง และใบมีจุดสีน้ำตาลนะครับ และเป็นพาหะของโรคใบจุดสีน้ำตาลนะครับ เพี้ยจักจั่นสีเขียวตัวนี้นะครับ ต่อมานะครับ แมลงที่สามนะครับ จะเป็นเพี้ยไฟนะครับ เพี้ยไฟนะครับ จะดูดกินน้ำเลี้ยงจากใบข้าวนะครับ ทำให้ใบปลายใบเหี่ยวแห้งนะครับ สังเกตได้นะครับในนาข้าวนะครับ และจะทำให้ข้าวไม่สมบูรณ์นะครับ ถึงขั้นรุนแรงอาจจนทำให้ข้าวตายในที่สุดนะครับ สำหรับเพี้ยไฟลงในนาข้าวนะครับ ต่อมานะครับ แมลงที่สี่นะครับ จะเป็นแมลงสิงนะครับ แมลงสิงตัวนี้นะครับ จะดูดกินน้ำเลี้ยงจากเมล็ดข้าวนะครับ ในระยะช่วงที่ข้าวออกรวงนะครับ ช่วงระยะข้าวเป็นน้ำนมนะครับ คือช่วงนี้ต้องระวังให้ดีนะครับ แมลงสิงจะเข้ามาในช่วงนี้นะครับ จะทำให้เมล็ดข้าวลีบนะครับ คุณภาพข้าวของเราเสียและก็แตกหักง่ายนะครับ เมื่อเรานำไปสี นะครับ ก็สี่แมลงที่ผมกล่าวมาข้างต้นถือว่าเป็นปัญหาหลักนะครับในนาข้าวตอนนี้นะครับ ก็หายามาฉีดป้องกันกันได้นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นหนอนกอหนอนต่างๆนะครับ อย่างเช่นหนอนกอข้าวหนอนห่อใบข้าวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปัญหาหลักเหมือนกันนะครับ ในนาข้าวนะครับ ซึ่งหนอนพวกนี้นะครับจะไปกัดกินใบข้าวของเรานะครับทำให้ข้าวเกิดรอยขาดหรือว่าใบข้าวจะห่อเป็นม้วนนะครับทำให้ข้าวของเราต้นแคะแก่นนะครับ และก็ทำให้ข้าวแตกกอน้อยหรือว่ารวงเล็กนะครับ ก็นี่จะเป็นหนอนนะครับ เข้าทำลายใบข้าวและต้นข้าวของเรานะครับ ส่วนแนวทางการป้องกันและกำจัดนะครับ แมลงพวกนี้นะครับ จะขึ้นอยู่ที่สภาพแวดล้อมนะครับ ก็วิธีกำจัดนะครับ ต้องกำจัดวัชพืชก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่กำจัดวัชพืช แมลงพวกนี้จะไปอาศัยอยู่ในวัชพืชนะครับ ก็เป็นแหล่งที่วางไข่ของเขานะครับ เมื่อแตกหรือว่าขยายพันธุ์ออกมาแล้วเขาจะมาทำลายต้นข้าวของเรานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่เราควรดูแลนะครับ หรือว่าฉีดยาเก็บหญ้านะครับ การใช้สารชีวภาพนะครับ อย่างเช่นนะครับ เชื้อราบิวเวอเรียนะครับ หรือเมตาไลเซียมนะครับ ให้เราใช้พ่นเมื่อพบการระบาดของแมลงในนาข้าวนะครับ เพื่อควบคุมที่เขาจะเกิดหรือว่าแมลงที่จะเกิดขึ้นมาเข้าทำลายข้าวของเรานะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือสารสกัดจากธรรมชาตินะครับ อย่างเช่นใบสะเดาลูกสะเดานะครับ ท่านไหนที่หมักเป็นนะครับนำมาฉีดพ่นในใบข้าวเพื่อไล่แมลงได้นะครับสำหรับท่านไหนที่หมักยาเป็นนะครับ ตัวนี้จะเป็นการใช้สารชีวภาพนะครับในการป้องกันแมลงในนาข้าวนะครับ ต่อมานะครับ การใช้สารเคมีกันบ้างนะครับ ใช้เพื่อป้องกันและกำจัดแมลงในนาข้าวของเรานะครับ ซึ่งการใช้สารเคมีนะครับ อย่างระมัดระวังนะครับ ตามคำแนะนำนะครับ ข้างขวดนะครับ อ่านให้ชัดเจนอยู่ตลอดเวลานะครับ ก่อนใช้ทุกครั้งนะครับ เมื่อจำเป็นที่เราจะต้องใช้นะครับ ก็การใช้สารเคมีนะครับ ที่ออกฤทธิ์ครอบคลุมและเหมาะสมกับชนิดของแมลงนะครับ ก็ถือว่าจะตรงประเด็นต่อแมลงตัวนั้นเลยนะครับ สามารถน็อกคุมไข่และก็แมลงทุกชนิดนะครับ เพลี้ยไฟหนอนกอนะครับสำหรับยาตัวที่ผมจะแนะนำนะครับ ยาที่ผมแนะนำนะครับ ในการฉีดครอบคลุมยาแมลงที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นนี้นะครับ จะเป็นยี่ห้อของแซดไดคอนนะครับ ท่านสามารถหาซื้อได้ในแอปต่างๆนะครับ สามารถค้นดูนะครับ พิมพ์คำว่าสารกำจัดแมลงยี่ห้อของแซดไดคอนนะครับ หรือท่านจะใช้เป็นของยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับ ต้องออกฤทธิ์น็อกดูดซึมไอระเหยนะครับ ถึงจะครอบคลุมเขานะครับ ในแมลงพวกนี้นะครับ ถึงจะเอาอยู่นะครับ การใช้สารนะครับ ต้องสลับกลุ่มอยู่เสมอนะครับ เมื่อท่านใช้สารตัวนี้พ่นไปแล้วนะครับ พ่นสารข้างหน้าท่านต้องเปลี่ยนตัวยานะครับ สลับกันไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้แมลงดื้อยานะครับ ก็จะสามารถป้องกันและกำจัดแมลงในนาข้าวได้อย่าง สิ้นเชิงนะครับ ก็การสำรวจและเฝ้าระวังในแปลงนาก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ควรทำนะครับหมั่นตรวจตราแปลงนาอย่างสม่ำเสมอนะครับ เพื่อตรวจพบและกำจัดแมลงตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ อย่าปล่อยให้เป็นนะครับ เป็นนานนะครับ เดี๋ยวข้าวของท่านจะเสียหายเป็นวงกว้างนะครับสำหรับหมั่นตรวจแปลงนาของท่านนะครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกการติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ